สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยครับ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็เลยมาให้ชม ไข่อึ่งอ่างที่เมื่อคืนร้องนะครับ ผสมพันธุ์แล้วไข่เต็มเลยครับทุกท่าน เหมือนที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้แหละครับ อันนี้เป็นบ่อเล็กๆหลังสวนหลังบ้านนะครับ ไข่อึ่งอ่างเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่นผสมผสมพันธุ์เมื่อคืนนะครับ ยังไม่เกิดเป็นลูกออสนะครับ อันนี้คือไข่อึ่งอ่างนะครับ มีเป็น หมื่นเป็นแสนเป็นล้านตัวละมั้งเนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ บ่อเล็กๆตรงนี้ผมได้ปลูกบอนหวานไว้ด้วยนะครับ เอาไว้แกงเอาไว้คั่วกินนะครับ แต่ช่วงฤดูฝนจะมีอึ่งอ่างมาลงตรงนี้แล้วก็สำหรับปีนี้ก็ เห็นไหมครับว่าไข่เต็มเลยนะครับ รู้สึกดีใจมากนะครับที่เห็นไข่อึ่งอ่างเยอะมากขนาดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์อึ่งอ่าง ให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะครับ อันนี้เป็นอึ่งอ่างธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับเยอะมากเลยนะครับ ให้เห็น ให้พวกเราให้ทุกคนนะครับดูกันจะๆเลยนะครับว่า ตอนที่ยังเป็นไข่นะครับเป็นวุ้นอยู่ในน้ำมันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ยังไม่ได้เกิดเป็นลูกออสนะครับ อีกสักประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะกลายเป็นลูกออสตัวเล็กๆนะครับ เพื่อเติบโตเป็น ตัวอึ่งอ่าง ในลำดับต่อไปนะครับ